อันยองสวัสดีครับพบกับ Taerang Style อีกแล้วนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนมา2คนนะครับ เป็นเพื่อนเรียวๆเลยนะ คือวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันไม่รู้เราก็แบบ ไปเจอกันแต่แบบอยากเล่นเกมก็คือ ก็เล่นกันเลยนะครับทุกคนปกติเพื่อนไม่เล่น Zepeto นะก็แบบบังคับให้เล่นเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็แบบเราก็แข่งกันเก็บขยะนะ ก็คือเราก็ชนะแหละเพราะว่าเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างเนาะ <laughs> นี่นะครับอันนี้เราก็แบบพาเพื่อนๆมาเรียงน้ำเนาะแบบน้ำฟรีไม่เสียตังค์สักบาทแล้วดูหน้าทุกคน <laughs> นั่งโต๊ะแล้วดูดแบบนี้ไม่กล้านั่งเลยนะ หมดกันความหล่อ <laughs> เฮ้ย <laughs> เฮ้ยทุกคนเพื่อนนั่งซ้อนกันได้อะดูดิ <laughs> แล้วบอกจะกดนั่งพร้อมกัน3คนแบบ1 2 3ก็ไม่ได้ทุกคนรอบนี้ เราก็เล่นกันไปเรื่อยนะทุกคนไม่มีอะไร นะครับอันนี้ก็อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าเล่นซ่อนหากันดีกว่านะทุกคน แล้วก็เริ่มเราเป็นคนแบบคนหาเลยเนาะ <laughs> ก็แบบ วิ่งหาไปเรื่อยๆซึ่งแบบถ้าคนเล่นเกมก็จะรู้ว่าไหนคือจุดซ่อนที่ดีที่สุดนี่เพื่อนแบบเพื่อนเก็บว่าหาไม่เจอหรอกครับวิ่งมาเจอเลยนะทุกคน <laughs> ยังเหลือเพื่อนอีก1คน อยู่ไหนครับ ไหนครับผมก็คือแล้วแต่ เพื่อนก็ใบ้ให้นะว่าแบบอยู่ตรงที่วิ่งผ่านไปแล้วตรงบันไดอะไรแบบนี้ นี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เลย จุดที่อันตรายที่สุดคือ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะทุกคน <laughs> แล้วเพื่อนก็ไปไม่สนใจเราแล้วนะทุกคน <laughs> เอาดิ <laughs> นี่ครับเจอเด็กมาบอกให้เพื่อนเฮ้ยมายืนลุมไว้ <laughs> สายแกล้งสายปั่นนะทุกคน <laughs> น้องพูดอะไรก็ไม่รู้ทุกคน H2O อะไรอะไรเกี่ยวกับน้ำเหรอ <laughs> นี่ แล้วเราก็บอกให้เพื่อนมาอย่างนี้นะทุกคน แทน ซึ่งก็สวยดีนะทุกคนแต่แบบไม่ใช่แนวเราอะมันแบ๊วไป เอ๊ะหรือว่าแนวเรานี่แหละแบ๊ว <laughs> พาเพื่อนๆมาที่นี่นะแบบไปห้องพยาบาลเฮ้ย ใช่ไหมมันเรียกว่าห้องพยาบาลแหละทุกคน แบบใครแบบเอ้ยแล้วคือแบบเข้ามาระบาดเว้ยอยู่ใต้ดิน <laughs> สุดยอดทุกคนแบบบักเยอะมากนี่ดูก็มาเกิดใหม่นี่นะครับก็แบบมาเจอเพื่อนๆในห้องพยาบาล <laughs> อันนี้คืออะไรที่จริงนึกว่ามันเป็นกล้องโกโปรทุกคน <laughs> จริงๆมันคือวัดสายตาไง <laughs> ตลกมาก เพื่อนก็คือแบบ เพื่อนเราบอกว่าเพื่อนอะแปลกนะเนี่ยแบบนี้ คนอื่นเขาหัวเล็กตัวสูงกันหมดแล้วเพื่อนก็บอก มันอะไม่ได้แปลกเว้ยแต่ทุกคนใน Zepeto แปลก แต่เราก็ว่าจริงนะแล้วคือนี่เว้ย ไปเอารถมาใช่ไหมอยู่ๆมันก็บักแล้วเข้ามาในเนี้ยเกิดใหม่เกิดพร้อมรถนะคิดดูทุกคน แล้วเราก็แบบพยายามหาทางออกให้ได้ แต่ก็แบบออกไม่ได้เราก็แบบ ออกจากรถ เพื่อนก็แบบขับรถเล่นรอ เอ้ยมาชนเราด้วยครั้งแรกเราจะ สะท้อนสังคมนิดนึงแบบว่าเฮ้ยข้ามทางม้าลายแล้วให้เพื่อนมาชนด้วย <laughs> แล้วคือมีรถคันสีแดงมาจากไหนไม่รู้ชนเรา เราก็บอกเพื่อนไปจัดการคันสีแดงมันไม่ใช่พวกเรา <laughs> แล้วคือชนกันเอง นั่นคือเขาคือผู้หญิงนะทุกคนแต่เราก็จะไม่สนนะเราจะ แกล้งนะเราจะปาดนะ <laughs> นี่คือความรุนแรงเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ห้ามรับชมคลิปนี้โดยเด็ดขาด <laughs> เอาทุกคนเราติดไปกับรถคันนี้ ช่วยด้วย ก็คือแบบจริงๆแล้วว่าถ้าไม่พากย์เสียงนะถ้าแบบอยู่ในสถานการณ์ตอนที่เราเล่นกับเพื่อนนะคือแบบนั่งหัวเราะ ใช่ เพราะว่าจัดการคันสีแดง มีการนัดเพื่อนด้วยนะว่าแบบห้ามเอาคันสีแดงนะเราจะได้รู้ว่าคันไหนที่แบบเราต้องแกล้ง ก็คือชนกันไปชนกันมาอยู่แบบนี้แหละ สวัสดีน้องสาวว่าซ่าน แล้วบอกให้เพื่อนพิมพ์ด้วยกันนะแล้วเพื่อนพิมพ์หวัดดี มารยาทดีเหลือเกิน ก็ชนกันไปชนกันมาทุกคนมาดูคลิปนี้ก็คือ สาระสุดๆเลยนะคือการขับรถชนเพื่อน ไม่ได้ชนเพื่อนดิชนใครไม่รู้ แบบว่าทุกคนเข้ามาดูผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ จบคลิปดีกว่านะทุกคนก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ